ข้อมูลล่าสุดจาก ข้าราชการ ที่สปก.โคราช และ ไปตรงกับข้อมูล จากฝ่าย ความมั่นคง ว่า ที่ดินที่มีการวางแผน จะฮุบเอาที่เขาใหญ่ สองพันเก้าร้อย สามสิบสาม ไร่นั้นเนี่ย นายทุนที่อยู่เบื้องหลัง การกระทำเรื่องนี้ก็คือนายทุนจีน ซึ่งไม่ใช่จีนสีขาวนะครับ เป็นจีนสีเทา ได้มีความประสงค์ต้องการจะสร้างอาณาจักร อยากได้อาณาจักรที่เป็นรีสอร์ทรองรับนักท่องเที่ยว จากจีน จะย้ายจาก แถวห้วยขวางไปเที่ยวกันอยู่ที่เขาใหญ่ มีการเตรียมเงินลงทุนไว้เป็นแสนล้าน เมื่อกลุ่มทุนจีน สีเทาต้องการ เขาก็ต้องใช้นักการเมืองที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับกลุ่ม คนจีน กลุ่มสีเทานี่แหละครับ ในการจัดการให้ ก็มีการสั่งการมาให้ดำเนินการ เจ้าหน้าที่สปก.โคราชเขาอึดอัดนะครับ แต่ว่าเมื่อ ผู้มีอิทธิพลใหญ่ต้องการและเป็นนายทุน ขนาดใหญ่ข้ามชาติจีนเทาต้องการก็ประเคนให้บริเวณ บ้านเหวปากั้งนี่แหละครับ นี่ถ้าไม่มีการคัดค้านไว้นะ จะปรากฏเป็นอาณาจักรเป็นรีสอร์ท ของกลุ่มจีนเทาที่เขามาเตรียมการจะรองรับไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับ จะเปิดที่เที่ยวจะเปิดที่เสพยา หรือจะเปิดที่เล่นเล่นการพนันก็ยังไม่รู้เลย นี่ไงครับ การเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดมันก็เป็นอย่างนี้ล่ะ